สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ StockNova ช่องที่จะพาคุณอัปเดตทุกโอกาสการลงทุน ในตลาดหุ้นสหรัฐและทั่วโลก วันนี้เราจะมาวิเคราะห์เหตุการณ์สำคัญ เฟดประกาศลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ การตัดสินใจครั้งนี้ส่งผลต่อทุกสินทรัพย์ และจะเปลี่ยนทิศทางตลาดหุ้นสหรัฐอย่างไร เฟดปรับลดดอกเบี้ยลงมาที่กรอบ สี่เปอร์เซ็นต์ ถึง สี่จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เหตุผลหลักมี สาม ข้อ ตลาดแรงงานเริ่มชะลอตัว การจ้างงานต่ำกว่าที่คาด เงินเฟ้อยังสูงกว่าเป้าหมาย แต่เริ่มควบคุมได้ นโยบายกำลังเปลี่ยนจากเข้มงวดไปเป็นผ่อนคลาย ตลาดคาดว่า ปีนี้อาจลดดอกเบี้ยได้อีก สอง ครั้ง ผู้ชนะหลักคือหุ้นเทคโนโลยีและหุ้นเติบโตสูง เพราะดอกเบี้ยต่ำทำให้การ discount กระแสเงินสด ดี ซี เอฟ ลดลง ส่งผลให้มูลค่าหุ้นสูงขึ้น ตัวอย่าง Nvidia เอ เอ็ม ดี เอ ไอ Chip Tesla รถ อี วี เอ ไอ Meta Palantir Big Data และ เอ ไอ Platform อสังหาริมทรัพย์และสาธารณูปโภคก็เป็นผู้ชนะเช่นกัน REIT และ Utilities ได้ประโยชน์มากที่สุด REIT เช่น Prologis American Tower ส่งผลให้เงินปันผลดูน่าสนใจ Utilities เช่น NextEra Energy Duke Energy มองเป็นทางเลือกแทนพันธบัตร กลุ่มบริโภคมีทั้งบวกและจำกัด บริโภคฟุ่มเฟือย Discretionary ได้อานิสงส์เต็มที่ ดอกเบี้ยบ้าน รถ บัตรเครดิตลด ส่งผลให้ผู้บริโภคใช้จ่ายมากขึ้น เช่น Amazon Home Depot Ford บริโภคจำเป็น Staples ผลกระทบจำกัด หุ้นแนวป้องกัน เช่น Procter and Gamble Coca-Cola ธนาคารพาณิชย์เผชิญแรงกดดัน ส่งผลให้กำไรลดลง เอ็น ไอ เอ็ม แคบลง แต่โบรกเกอร์วานิชธนกิจ เช่น Goldman Sachs Morgan Stanley อาจได้ประโยชน์จากปริมาณการซื้อขายที่มากขึ้น อุตสาหกรรมและโครงสร้างพื้นฐานกลางๆ แต่เอียงบวก ต้นทุนการกู้ยืมต่ำลง ส่งผลให้บริษัทพร้อมลงทุนเพิ่ม ถ้ามีมาตรการกระตุ้นโครงสร้างพื้นฐาน ส่งผลให้หุ้นอย่าง Caterpillar Union Pacific จะได้ประโยชน์ พลังงานและสินค้าโภคภัณฑ์ ได้อานิสงส์ เฟดลดดอกเบี้ย ส่งผลให้ดอลลาร์อ่อนค่า ทำให้เกิดราคาสินค้าโภคภัณฑ์สูงขึ้น พลังงาน Exxon Mobil Chevron ทองคำ Newmont Mining ได้แรงหนุนชัดเจน Healthcare สาธารณสุข ผลกระทบจากดอกเบี้ยจำกัด ส่งผลให้มองที่นโยบายและ อาร์ แอนด์ ดี Defense การป้องกันประเทศไม่อ่อนไหวต่อดอกเบี้ย ส่งผลให้ขึ้นกับงบประมาณรัฐบาล เช่น Lockheed Martin Raytheon สรุป ผู้ชนะหลักเทคโนโลยี REITs Utilities บริโภคฟุ่มเฟือย ผู้แพ้ ธนาคารพาณิชย์ ได้อานิสงส์ พลังงาน ทองคำ ป้องกัน สาธารณสุข Defense คุณคิดว่ากลุ่มไหนคือผู้ชนะตัวจริงของรอบนี้ คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe StockNova แล้วพบกันใหม่ครับ